ครับโอ้โหเราเห็นการเติบโตของอ้อยพี่น้องดูครับ จากสภาพของต้นอ้อยขนาดแช่อยู่ในน้ำนะเนี่ยโอ้ยอะไรจะดีขนาดนี้เห็นไหมครับโอ้ยนี่ไม่ธรรมดาเลยดู โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้ถือว่างดงามใช้ได้ทีเดียวแม่แต่อยากรู้จัง ได้ข่าวว่าเจ้าของแปลงเขาชื่อคุณทองอิน เดี๋ยวไปดูที่แกอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ไปตามหาหน่อยโอ้ยจมจมจมโอ้โห น้ำเยอะขนาดนี้อ้อยยังงามขนาดนี้ลุงเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเอ้าอยู่นี่เองโอ้ยสวัสดีพี่ทองอิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมลุงชัยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหยินดียินดีโอ้ยมาเห็นแปลงอ้อยแปลงนี้แล้วแหมดูมันชื่นใจจังเนาะ
ครับผม
มันยังไงครับเนี่ยอยากรู้อยู่ในน้ำขนาดนี้มันเติบโตได้ขนาดนี้เนี่ยครับ
อ๋อ คือผมเตรียมดินไว้ดีแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการปลูกอ้อยนะครับ
ครับ
ปลูกอ้อยแล้วทีนี้ผมก็มีปุ๋ยลงพื้นคือ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์บุษราคำเรคคอร์ดร่วมใจเสนอรายการ เกษตรบันเทิง
เกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเกษตรบันเทิง
ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ network นะครับ 4G 5G ที่เข้ามานะครับระบบโลจิสติกอะไรต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีเราก็เลยมีโครงการว่าเราน่าจะนำภาคดิจิตอลเหล่านี้เข้าสู่ภาคการเกษตรคำว่า Smart Farming เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมี IoT ก็คือ Smart Farming แล้วคำว่า Smart Farming หมายถึงว่ามันอัจฉริยะอัจฉริยะยังไงครับคือ 1. ลดเรื่องแรงงาน 2. ลดเรื่องค่าใช้จ่ายเช่นค่าไฟค่าน้ำ
ที่กนกโปรดักต์เท่านั้นกนกโปรดักต์รับออกแบบติดตั้งวางระบบน้ำด้วยไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ประหยัดประหยัดแน่นอนติดต่อสอบถามได้ที่ 024511111
บริษัทไทยทรีมแอคเซสจำกัดผลิตและจำหน่ายแบบเหล็กนั่งร้านและอุปกรณ์งานก่อสร้างทุกชนิดในราคามาตรฐาน
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
เกษตรวาไรตี้
โอ้ยสวยสวยสวย
เรือน้อยลอยวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ดาบัวใช่ไหมที่อยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ไหนคะ
ตำบลอะไรตำบลอะไร
นี่ไงหมู่สอง
หมู่สองตำบลอะไร
ตำบลบางเตย
ตำบลบางเตยอำเภอ
สามพรานจังหวัดนครปฐม
ยังไง
แล้วเราจะไปถามใคร
บ้านใครเนี่ยบ้านใคร ผมก็ไม่รู้จัก ก็มาด้วยกันเลยจะมาถามอะไรผมนะ
แล้วมายังไงเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ
นี่ไงนี่ไงถาม
ไหน
ถามพี่ดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นนาบัวของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยขออนุญาตครับ
พอดีเลยพอดีเลย
พอดีเลยไป
เจอเจ้าของแล้วใช่ไหม
ทำนี่เป็นบัวสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นบัวสายพันธุ์ตรงนี้จะเป็นบัวสารยาลูกผสมของสวนนะคะ
นี่บัวสารยา
บัวสารยา
ลูกผสม
ใช่ค่ะ
เราทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าสารยาเพราะอยู่แถวสารยา
อ๋อ
ทำทั้งหมดกี่ไร่นะ
ทำทั้งหมด10 กว่าไร่ค่ะ
โอ้
จะทำหลายคนนะคุณปั๊ก
ครับทำกี่คนนะฮะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีแฟน
มีแฟน
3 คนอันนี้ผู้จัดการเป็นคนใช้
เป็นคนใช้
กิจการในครัว
เดี๋ยวฮะ
ใช่ค่ะ
เรามานั่งคุยปุ๊บเนี่ยเรายังไม่รู้จักว่าชื่อเจ้าของสวน
ชื่อโอค่ะ
อ๋อพี่โอ
ชื่อคุณโอ
ชื่อเดียวกัน
แล้วคุณพ่อชื่ออะไรครับ